ตลาดหน่อยก็ดี เธอพูดว่าอะไรนะ ซอสหอยทำสิทำเสร็จแล้ว เหมือนกัน ทำเสร็จแล้วครับ คือแม่แม่อย่าเพิ่งเอาซอสที่บ้านทิ้งคืออย่างนี้หนูจะเล่าให้ฟังซอสเนี่ยมันจะมีอันนี้อูโมแอนโคเหมือนกันนะ ซอสอะมันจะมีแบบตั้งโต๊ะกับแบบในครัวนึกออกปะคือตั้งโต๊ะเนี่ยมันจะเป็น feel แบบใช้เหยาะใช้จิ้มแต่ถ้าในครัวมันก็จะเป็นใช้ปรุงใช้อะไรเงี้ยแต่ฉันว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับตั้งโต๊ะหนูลูกว่านะลูกว่าเอ่ออูโมแอนโคซอสเนี่ยอาจจะแบบเหมาะสำหรับการตั้งโต๊ะเพราะแบบรสชาติมันก็ light กว่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงรสชาติมันเบากว่าที่แบบใช้ในครัว อืม คุณแม่อย่าเพิ่งทิ้งซอสในครัวคุณนะคะ คุณคุณลองซื้อไปตั้งบนโต๊ะก่อน เพราะว่า packaging ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ฉันวาดเองนะ ฉันวาดเอง ถึงแม้ว่าฉันจะให้คนเก็บงานให้แต่ฉันวาดเองนะ พร้อมกับความร่วมมือ เตรียมหลอดไว้ดูด ไว้ดูดโปรตีนนะคะ ไม่ต้องดูดซีอิ๊ว น้องไอล่าโทรหานะคะ ฮัลโหลพี่ตะวันหนีเลยนะคะ ถ้าใช้หลอดดูดซีอิ๊วเป็นน้องไอล่านะคะ สวัสดีครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ขอ ขอนิ้วออมหน่อยค่ะ ทำไม วันหมดอายุ มีคนบอกว่าให้พูดถึงวันหมดอายุ เธอคืนนี้มันเป็นกล่อง mock up ฉันยังพูดไม่ได้แต่ว่าเหมือนอายุการใช้งานอยู่ได้แบบสองปีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแคปฉันไปนะ เดี๋ยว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 ฉันมาแจ้งอีกทีนึง แต่มันอยู่ได้นานมากเธอ มันสามารถซื้อตุนได้นะ เธอหมดอายุเท่าไหร่อ่ะ หมายถึงแบบมันนานแต่ว่าแบบมันมันมันได้กี่ปีฉันไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวฉันไปถามป๊าป๊ามาให้นะครับ ในไลน์บอกสองศูนย์สองแปด นี่ปีอะไรหรอหกใช่ไหมได้อยู่ได้สองปีเนี่ย จริงๆเธอกินกี่วันก็หมดแล้วเนี่ย ถ้ากินทุกมื้อนะ แต่ถ้ากินวันละซอง ก็อยู่ได้สิบอยู่ได้เดือนหนึ่งถ้ากินวันละซองนั่นหมายความว่าอยู่สามารถซื้อตุนได้เลยนี่คือสองปี <laughs> กินหนึ่งอาทิตย์หมดอุ้ยกินเยอะนะเนี่ย ก็ดีนะ กินได้เลยนะ Keep the wonder ตอนนี้พี่ยอมกินซอสหอยนางรมไหมคะ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยแล้วอ่ะ แบบมันชิมจนแบบหน้ากลายเป็นซอสหอยนางรมอ่ะ Stop wait a minute ทำไมอยู่ดีๆคนดูเยอะอะค่ะ ฉันง่วงแล้วเธอดูตาฉันตกปะตาตกเออตาตกเออ อู้นี่อยู่บ้านนู้น อู้นี่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งติดกัน ยังนอนไม่ได้เดี๋ยวเราประชุมกัน จริงๆมีมีประชุมตอนสี่ทุ่มจริงๆออมไม่ได้กินสดขนาดนั้นซอสหอยอ่ะออมกินแบบชิมอ่ะ นานๆกินทีพอไม่ นึกออกไหม นั่นแหละค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะเหลือเหลือกี่กล่องแล้วตอนนี้ในใน LINE Shopping เหลือกี่กล่อง ฉันจะเอามาประกาศแล้วฉันลงไลฟ์แล้วทุกคนจะได้รู้ ว่าพลังของทุกคนมันแข็งแรงขนาดไหน หนึ่งศูนย์เก้าเก้าเท่านั้น นี่ top spender ชื่ออะไรรู้ปะ ก้อยนฤมล ทำเองซื้อเอง บอกซื้อทำไมบอกซื้อแจกเพื่อน ทำเองซื้อเองเป็น top spender โหไม่งั้นน่ะไม่งั้นชีก้อยมาพูดด้วยแล้วเนี่ยในไลฟ์ชีป่วย ฉันต้องไปแล้วนะ บ๊ายบายนะครับ Uh, I gotta go now. Don't forget to pre-order. This day is the last day of pre-order. So go. เลมอนมะนาวเปรี้ยวมากไหม ไม่เปรี้ยว มันมันอยู่ทุกคนมันมันไม่ได้แบบ จริงๆมัน มันมีอยู่จริง นั่นไงแล้วฉันก็อิ่มเนี่ยตอนนี้ฉันอิ่มอยู่เนี่ย ฉันยังไม่กินข้าวเลยฉันอิ่มเนี่ย ไม่เปรี้ยวครับกำลังอร่อยครับแต่มันจะมีชานิดนึงนะครับสำหรับใครที่แพ้ชาก็ระวังนะครับมีชาแล้วก็มี โปรตีนถั่วลันเตาครับ ใช่ครับ นั่นแหละทุกคนเหลืออีกพันนิดเดียวเลยไปกดกันเยอะๆค่ะ แต่ผมไปนอนแล้วผมขอบคุณที่มาดูผมไลฟ์นะครับ เอ้ย ไม่มีการค่ะ ตอนเช้าทรัฟเฟิลระหว่างวันชามะนาวกับนมเปรี้ยวสดชื่นสดชื่น Sure, that's a sure thing. ขอฉากด่าพี่รันหน่อยไม่เอา ฉัน spoil ไปเยอะแล้ว อย่าลืมไป pre-order กันเยอะๆนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เผื่อเราจะไม่น่าได้ทำอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่อย่าลืมไป pre-order กันนะคะ บ๊ายบาย Good night you guys หวานอัน ฝันดีนะคะ อุ้ยแต่นี้ง่วงจริงเดี๋ยวฉันจะไม่นอนละ บ๊ายบาย อืม